สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเครื่องยันม่าปั๊ม ดีเซลนี้ให้ดูนะครับ เป็นดีเซลนะครับ ปั๊ม50535นะครับ ปั๊มใหญ่นะตัวนี้ ดีเซลม้วนสายอัตโนมัติสตาร์ทไฟฟ้า นี่ครับ เอาเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นี่ครับ น้ำแรงมากตัวนี้ นี่นะครับ ให้ดูเลย นี่นะครับ น้ำแรงมากตัวนี้เห็นไหมขุดไม่อยู่ นี่ครับ ถ้าเปิดวาล์วตัวนี้มันจะระบายไปฝั่งขนุน ถ้าเกิดจุดอันนี้ไม่อยู่เลย เดี๋ยวดูแรงดันน้ำ นี่ครับ แรงมาก นี่ครับ เราใช้สายตัวนี้นะ อันนี้เป็นดีเซลนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นม้วนสายเก็บอัตโนมัติ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหม กดปุ่มโยกสวิตช์มันจะม้วนสายเข้าอัตโนมัติ นี่นะ ตัวนี้ยกวาล์วดับเครื่อง นี่ครับดีเซลสวยๆเลยตัวนี้ เครื่องขนาด6แรง ขอบคุณครับ